สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า เดือน สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ พอดีได้เคสนี้มาจากพี่ต๋องนะครับที่พี่ต๋อง ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นของ อ่าพี่นนท์ แล้วก็ น้องอาร์ตี้ที่เป็น ลูกชายนะครับซึ่งยังเรียนหนังสืออยู่แล้วก็เป็นสมาธิสั้น แล้วส่วนทางพี่นนท์เนี่ยก็เป็น โรค เส้นเลือดในสมองตีบนะครับ ก็ตกงานด้วยแล้วก็ ตอนนี้ก็คือยังไม่มี หลักแหล่งทางพี่ต๋องก็เลยให้มาอยู่ในห้องเช่านี้ วันนี้เราได้ยินเรื่องราวเราก็จะ มามอบเงินให้ สี่พัน บาทเพื่อ จะให้พี่ต๋องได้หาห้องเช่าให้เขาได้พักพิง ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเบื้องต้นก่อนเพราะว่าอาชีพหลักๆคือขายลอตเตอรี่แต่ตอนนี้ก็โดนไล่ออกมาแล้วนะครับ ซึ่ง สองพ่อลูกนี้ก็คือเขา รัก รักกันแล้วก็ ไม่อยากไม่อยากแยกทาง
ครับผมไม่อยากแยกทาง
ซึ่งดูแล้วก็ น่า
หดหู่มาก
น่าหดหู่นะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่าง ไม่ร่างกายไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมีหมายเลขบัญชีนะครับของของคุณพี่นนท์เลย เพื่อเผื่อบางทีใครที่ใจบุญอยากจะช่วยครอบครัวของ พี่นนท์นะครับกับน้องอาร์ตี้ก็เชิญได้เลยนะครับต่อตรงแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ สอบถามได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะช่วยเหลือ ถามพี่นนท์มีความรู้สึกยังไงบ้าง อยากจะบอกอะไรไหม
ก็รู้สึกประทับใจครับที่ที่เข้ามาช่วยเหลือผม เพราะปัจจุบันผมไม่มีที่อยู่ เมื่อคืนผมไปนอนที่ศาลาวัดบางพระยุงกัดเกือบทั้งคืนเลยแทบเกือบไม่ได้นอน ก็ผมอยากได้ที่อยู่เป็นหลักแหล่งอยากอยากมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง อยากมีอาชีพประกอบการงานที่พอช่วยเหลือตัวเองได้ พอมีกินมีใช้ ไม่ต้องถึงกับรวยหรอกครับเอาแค่พอมีกินมีใช้ ไม่อดไม่อยากพอแล้วครับ
ก็พี่ต๋องมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ผมมีความรู้สึกที่เห็นครั้งแรกก็ หดหู่ใจคือว่าแกไม่สามารถเดินด้วยตัวเองได้ต้องใช้ไม้กระเท้า เพราะว่าเส้นเลือดสมองตีบครับ ก็คือไปส่งแกแกรับลูกแกลูกแกเรียนอยู่โรงเรียนโสตศึกษาของประเทศเออที่โรงเรียนหูหนวกตาบอด แต่ว่าแกเป็นเคสเออสมาธิสั้น คือผมเห็นในเคสนี้แล้วก็ สงสารทางติดต่อมาทางชมรมสองล้อใจบุญ พอดีท่านได้เห็นความกรุณาเห็นความสงสารก็คือบอกผ่านสะพานบุญมาท่านที่มีจิตใจเมตตาก็ ร่วมกันทำบุญได้นะครับ
ก็เดี๋ยวผมมอบเงินเบื้องต้นให้กับทางพี่นนท์ไว้ สี่พัน ก่อนนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามในคลิปนี้ถ้าจะร่วมทำบุญก็เดี๋ยวผมจะมีหมายเลขบัญชีอยู่ในข้อความเลยนะครับก็คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับขอบคุณครับ